สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องตอนนี้บ่าวทองขาอยู่สถานี บี ที เอส สยามพารากอนนะพี่น้องอ่าที่บ่าวทองยืนนี่ก็สิเป็นอ่าสถานี บี ที เอส ไปทางเคหะนะทุกคนว้าวโอ้โหพี่น้องเบิ่งเอานี่บรรยากาศอยู่สถานี บี ที เอส สยามพารากอนนะทุกคนส่วนฝั่งนี้นะก็จะเป็นอ่าทางที่มุ่งหน้าไปทางเคหะนะทุกคนเบิ่งบรรยากาศโอ้ยคนหลายหลายพี่น้องอ๋อทุกพูดยาวสุดสายตาเลยบ่าวทองมาอยู่ตรงกลางช่วงกลางนะพี่น้องเบิ่งทางนี้โอ้ยเบิ่งก็ยืนต่อแถวกันเต็มเลยพี่น้องเป็นแถวเป็นแถวเลยส่วนฝั่งนี้นะพี่น้องฝั่งนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่าบางหว้านะทุกคนมุ่งหน้าไปทางกุและไปทางอ่าสะพานตากสินเนาะพี่น้องโอ้โหเบิ่งคนขึ้นรถอ้าตัวพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายแห่งอีดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่ส่วนทางนี้ก็จะไปทางเคหะนะทุกคนไปทางเคหะป้าโถเบิ่งเบิ่งเขายืนต่อแถวกันเป็นแถวเลยทุกคนคุณคนเข้าคนออกป้าโถเบิ่งเอาเด้อทุกคนนี่คือระเบียบวินัยของประเทศไทยของเมืองไทยนะทุกคนเบิ่งเอานี่คนเข้าคนออกชุลมุนกันเลยทุกคนเบิ่งเอาความมันหลายป๊าโถสุดยอดอีดีนี่เขาต่อแถวกันคนชุลมุนกันเลยทุกคนความมีระเบียบความมีวินัยนะทุกคนเขาต้องถ่าให้คนข้างในออกเบิดก่อนเขาจึงเข้าไปนะทุกคนเบิ่งเอานี่ป๊าโถบ่จักคนเข้าบ่จักคนลงคนเต็มทุกตู้แน่นทุกอ่าเที่ยวนะทุกคนเบิ่งเอาบรรยากาศส่วนฝั่งนั้นก็สิไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปบางหว้าทุกคนเรื่องนั้นไปบางหว้าคนแหละมุ่งหน้าไปบางหว้าคนแหละทุกคนไปแล้ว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 ทุกคนบรรยากาศโอ้ยยามแลงๆคึกคืนดีขนาดพี่น้องส่วนทางนี้ก็คือมุ่งหน้าไปทางเคหะนะทุกคนไปทางเคหะเบิ่งเต็มทุกตู้เลยพี่น้องยืนยืนเต็มกันเลยทั้งทั้งในนะพี่น้องเต็มนี่คนที่มาใหม่ก็มาใหม่เต็มยืนถากันเป็นแถวเออโทพี่น้องเบิ่งเอาโหไหลมาหลังมานะทุกคนเต็มเลยทุกคนเลยโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้สิไปทางเคหะเด้อทุกคนขบวนนี้ไปทางเคหะ ป๊าโธ่ รถเพิ่งออกเมื่อกี้ก็มาต่อแถวกันอีกแล้วพี่น้องต่อแถวกันอีกแล้วยาวเหยียดเลยพี่น้องเบิ่งคนลังมาไล่มานะทุกคนโอ้โหนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยตามที่เอาเงินประเทศไทยเมืองไทยคนไทย เขาเฮ็ดเขาทำเขาดึงดูดนักท่องเที่ยวซ้ำที่เอาเงินพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโธ่นี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทย นี่คือเสน่ห์ของ ประเทศไทยเนาะสยามเมืองยิ้มเนาะทุกคนเบิ่งเอาทุกคนเด้ ป๊าดโธ่เบิ่งทางนี้นะทุกคน เบิ่งทางนี้ทางนี้เขาก็ยืนรอกันเป็นแถวเลยนะทุกคนเบิ่งทางนี้ทางนี้ก็สิไปบางหว้า ไปทางอ่า พู้นแหละ วงเวียนใหญ่นะทุกคน อ๋อ เบิ่งเอาทุกคนก็ยืนต่อแถวกันนะทุกคนความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนก็จี บ่ลัดคิวบ่แซงคิวกันนะทุกคนต้องยืนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคน ปาโถไปมาท่องก็สีเดินไปผลแล้วพี่น้อง ความมันลายนะทุกคนเบิ่งเบิ่งเอาสุดยอดอีหลีนะทุกคน โอ้โห ว้าว นี่แหละคือเมืองไทยนี่แหละคือประเทศไทยนะทุกคน สุดยอดอีหลีว้าว เต็มสองฝั่งเลยทุกคน ปาโถ สามสิเอาเงินสามสิโกยเนาะพี่น้อง โผดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้โห เป็นหมื่นเป็นแสนคนนะพี่น้องต่อเที่ยวนี่มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนี่ อันนี้เป็น อ่า รถที่จะมุ่งหน้าไปทางเคหานะทุกคนมาอีกแล้ว โอ้โหเต็มเลยทุกคนเลย กดเบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง อ๋อโทษความมันหลายนะเบิ่งเอาทุกคนเลย สุดยอดอีหลี นี่ สุดยอดแห้ง สุดยอดอีหลีสุดยอดเอาหรอทุกคนเลย โกด ปาดโท ปาดโท เบิ่งเอาเด้อทุกคน นี่คือรถไฟฟ้าเมืองไทยนะทุกคนเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อลุงลุงที่ว่าเมืองไทยเขาบอกพัฒนาเมืองไทยเขาบ่เจริญเมืองไทยเขาบ่มีรถไฟฟ้านี่เบิ่งเอานี่ให้เจ้าเบิ่งคักๆเด้อมือตาเบิ่งให้คักๆให้จ้าให้แจ้งให้ตาเจ้าสว่างเลยเด้อลุงนี่ก็เบิ่งคน ต่างประเทศเขามาเที่ยวประเทศไทยนี่เพราะอิหยังเจ้าว่าอันนี้เป็นชั้นสองนะชั้นสามอยู่ข้างบนพุ่น ยังมีชั้นสามอีกนะนี่มาอีกแล้วนี่บางว่า ฝั่งนี้มาอีกแล้วฝั่งนี้มาอีกแล้วพี่น้องเบิ่งพอยืนต่อแถวกันเป็นระบบเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องบ่ แซงคิวนะบ่ลัดคิวกันนะทุกคนนี่คือระบบคือระเบียบของ คนไทยของประเทศไทยนะทุกคนเบิ่งเอานี่ เออบ่แม่นว่าเขาสิย่างลัดคิวแซงคิวกันบ่มีนะบ่ได้เด้อันนี้เขาจะยืนเป็นแถวต่อแถวกันไปแล้วก็ย่างเป็นระบบเป็นระเบียบนะทุกคนโอ้โหสุดสุดยอดอีหลีทุกคนเลยนี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทยนี่แหละคือระเบียบของเมืองไทยเขามีระเบียบมีวินัยนะจิตวิญญาณมีจิตวิญญาณนะเขาปลูกฝังนะพี่น้องเบิ่งเอาอยากให้ลุงอะนะเบิ่งเอาเด้อลุงที่เจ้าว่าประเทศไทยเขาบ่มีอ่ารถไฟฟ้านี่ให้เจ้าเบิ่งเอาประเทศไทยเขามีหลายหลายเส้นหลายสายนะรถไฟฟ้านะนี่เจ้าเบิ่งเอานี่ไปแล้ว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 โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีโคตรส่วนทางนี้นะก็สิยืนรอโอ้เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมานะทุกคนเบิ่งเอาคนหลายแฮงอีหลีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้องเบิ่งโอ้ยบ่าวทองเห็นบ่าวทองก็สะออนอีหลีหรอเด้อทุกคนเลยอ้าโธ่โอ้โหสุดยอดอีหลีทุกคนว้าวไปพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ไปพี่น้องเอ้ยรถรถก็มาแล้วบ่าวทองก็สิขึ้นคันนี้แหละทุกคนเลยไปสำหรับคลิปนี้ก็สิลาทุกคนเพียงเท่านี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ามากับฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวทองเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ว้า ว
สิ่งของต้องห้ามเข้าระบบเช่น
คนหลายแฮง
ไวไฟ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
อาวุธ ลูกโป่ง ทูครี
คนเข้าคนออกเต็มเลย
และสัตว์เลี้ยงทุกชนิด ขอความความสะดวก
ไปพี่น้อง